อ่ะโอ้โห เอาฮะ เป็นการมัดเสา กับแพนะครับนี่ ประมาณนี้ครับ ใช้เป็นเงื่อนพิรอด นะครับเป็นเงื่อนพิรอดได้เลยหรือเป็นเงื่อนขัดสมาธิก็ได้นะครับอย่างที่เราเรียนลูกเสือกันมานี่คือการผูกแพและทำการผูก45องศานะครับนั่นตึงไปอีกเสาหนึ่งนะครับผมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับการทำแพลอยน้ำนี่คือการผูกเชือก กับแพให้อยู่นิ่ง นะครับมันจะนิ่งเลยฮะซ้ายขวามันจะขยับไปไหนไม่ได้แล้วก็เชือกนะปมล่างนะฮะต้องอยู่ตรงโคนฐานเลย นี่คือการแบบถูกวิธีนะครับฝากด้วยครับกับบริษัทธนาบอมครับช่องทางติดต่ออยู่ทางนี้ครับ